สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ
โอ้ยมิมมาเฮ้ย
นี่มานู่นว่ะกรมราบอ
วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามภารกิจกู้เจ้า
ตัดอัพเครื่องสตาร์ทเครื่องเลย ฮะมิมน้อยสตาร์ทน่ะ
ดูซานครับ คันเบอร์สามยังไม่ขึ้นนะฮะ เมื่อเช้านี่มาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เมื่อเช้านี่รอคนขับแม็คโครก็รอน้ำมัน แต่ตอนเนี้ย น้ำมันมาถึงแล้ว นี่ฮะ น้ำมันมาถึงแล้วคนขับคันนี้มาถึงแล้ว แต่คนขับคันนี้ หนีไปแล้วครับ อ้าว งานเข้าแล้ว เราต้องหาคนขับมาขับคันDOOSANเบอร์สามที่จมนี่ฮะ เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้นี่นะ เห็นเขาคุยกัน นี่เรามาดูนี่เมื่อเช้านี่อาจารย์ซูหาไม้มาเนี่ยมาหนุน แล้วมาล้วงดินอยู่ในแท็ก ออกข้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย รอย อาจารย์ซูเรานี่เอาดินอยู่ตรงหน้าแท็ก เจ้าDOOSANคันนี้ออกเรียบร้อยนะฮะ น้ำมันนี่ก็เติมแล้วคันนี้ นี่ตอนนี้กำลังเติมคันเจ้าลายส้มอยู่อาจารย์ซูเรา แต่รอคนขับคนนี้ ได้ข่าวว่ากลับบ้านแล้วหนีไปแล้วอ้าวตายเลย โอ้ย เขาอุตส่าห์มารอเลยครบทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะหาวิธีไหน ในการแก้ไขปัญหาล่วงหน้าก่อนเฉพาะหน้าก่อนครับ เอ้า ผมก็นึกว่าใครขับคันนู้น มิมล้อเหล็กเรา โอ้ ทีนี้น้ำมันเติมอะไรพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแต่รอกู้ขึ้นนะ มานะ แต่คนขับยังไม่มาครับ เอาอุปกรณ์มาลวดสลิงฮะนี่
เอาลอง
อ่ะตอนนี้กำลังเช็คระบบ อยู่ครับว่าว่าสตาร์ทติดไหม
ฟังเสียงเครื่องด้วย
อ่ะ นี่ฮะ
ไม่ติดเฮ้ยมันถอดแบตเปล่า
เช็คระบบอยู่ฮะ ดูที่ว่าสตาร์ทติดไหม อ่ะไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้ว
ดูดิ ลองดู จะสตาร์ทติดไหม
เนี่ยคลิป
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติด น้ำมันขัง เข้าไปในกองมันเนี่ย
เดี๋ยวต้องเกาะติดสถานการณ์
อ่ะลงทุนเลยครับ เพื่อ เอฟ ซี
เพื่อ เอฟ ซี
มีมล้อเหล็กจะลงทุนลงไปดูฮะ
อ๋อมันต้องตามทุกช็อต
อันนี้ อันนี้ขาคนหรือขาหมูอ่ะ <laughs> เอา
จอมลงทุน
ลงทุนแล้วครับลงไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้ารถมันสตาร์ทติดน่ะ
ถ้าคลิปนี้คนดูไม่ถึงพันอ่ะผมเลิกถ่ายคลิปเลย
<laughs> เพราะว่าลงทุนเนี่ย ถ้ารถมันสตาร์ทติดเนี่ยมันก็ง่ายฮะในการกู้เจ้า DOOSAN ออก DOOSAN ขึ้นฮะ ถ้าไม่ติดเนี่ยโอ้โหงานก็เข้าอีก เริ่มขยับกันแล้วนะครับ เริ่มปฏิบัติการ กู้เจ้า DOOSAN นะครับเริ่มแล้วครับคันนี้ก็เริ่มสตาร์ทแล้ว เจ้าส้มลายเราก็เริ่มสตาร์ทแล้วเหมือนกันครับ แหมติดอย่างเดียวติดแต่คนขับครับ คนขับหนีไปเฉยไหม อ่ะตอนนี้เรากำลังภาวนาอยู่เอาใจช่วยอยู่ครับขอให้สตาร์ทติดนะ ถ้าสตาร์ทติดนะเวลากู้อ่ะหรือว่าดึงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะง่ายครับเหมือนเราช่วยกัน อ่ะมาดูด้านนี้มั้งครับ เริ่มโยกย้ายแล้วฮะเอ้ยเริ่มขยับกันแล้วนะฮะ โอ้โหบุญรอดพูดยังกับ จะเต้นอย่างนั้นแหละโยกย้าย อ่ะ จะใช้สองคันดึงมุงกีครับ มาไหมมาไหม ขยื่นไหมโอ้โห ดึงกระทั่งที่ว่า รถยังไม่สตาร์ทนะเนี่ย มันจะไปไหม นี่แต่ละคันนี่ตูดกระดกกันเลยนะ อ่ะ โอ้โหสองคันช่วยกันดึงครับ ไม่ใครเยื่อนเลย มาเช้านี้อาจารย์ซูก็หาไม้มาลองนะฮะเอาขี้โคลนหน้าแท็กออกแล้ว โอ้โหเกาะกุ้งกีคนละข้าง ยังไม่สามารถดึงขึ้นได้ฮะ ทางนี้ก็เช็คระบบอยู่ เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยขอให้สตาร์ทติดทีเถอะ ไฟมาแล้วนะแต่มันยังไม่ติด อ่ะบุญรอดพยายามพาเข้าใกล้ที่สุดครับ เดินมาครับลุยมาเลย ให้เห็นมุมกว้างๆให้เห็นกันถนัดเลยฮะ เอาเริ่มใหม่อีกแล้วครับ เจาะกัน โอ้โห ขยื่นไหม โอ้โอ้ ขยื่นไหมขยื่นไหม เอ้ย มันหนักไอ้มิมหรือเปล่าไปยืนข้างบนน่ะมันเลยเพิ่มน้ำหนักให้รถหรือเปล่า โอ้โอ้ อันนี้ผมก็แซวเล่นไปนะ ไม่ขยื่นครับไม่ขยื่นไม่กระดุกกระดิกเลย เออเออทำอย่างนี้เอวมีสิทธิ์พังหรือเปล่า เมื่อวานนี้คันDOOSANเบอร์สี่สิบห้านี่ติดอยู่ตรงนี้นะถ้าใครคนไหนได้ติดตามคลิปตั้งแต่ที่แรกนี่ ดึงขึ้นง่ายๆเลยฮะเมื่อวาน สงสัยงานนี้ ป่าอ้อยนี่ลาบเป็นหน้ากองแน่ <laughs> อ่ะ ธรรมดาครับมันก็ไม่มีที่จะยืนดึงเนาะมันก็ต้องเหยียบอ้อยเขาเป็นธรรมดาเข้าใจกันอยู่ฮะ เอา ลองอีกทีฮะ ขยื่นไหม ไม่ขยื่นนะครับโอ้โห แม็คโครสองตัวเกาะกันครับไม่ขยื่นครับ อ้าว เกาะอีกทีครับเกาะอีกที ไม่ได้ครับ คันลายส้มแล้วนี่ไอ้ส้มลายแล้วนี่หน้าคอยจะมุดลงฮะ เดี๋ยวต้องหาไม้คอยหนุนฮะนู่นทางทันซี่ส้มลายนี่ฮะ ลายส้มนี่แหละ สรุปแล้วยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ นี่ไม้ตรงนั้นมันเกะกะ เจ้าส้มลายอยู่นะ เมื่อคืนน่ะน้ำมันเข้ามานะฮะน้ำมันเข้ามา มันเข้ามาที่เครื่อง แต่วัดน้ำมันเครื่องดูแล้ว ไม่มีน้ำเข้าเครื่องนะแต่มันโอบน้ำมันแค่เข้ามาขอบๆแต่ไม่เข้าในเครื่องนะฮะ เมื่อคืนนี้นะ ตอนตื่นเช้ามานี่น้ำก็เลยยุบลงแห้งลง นะ ตอนนี้กำลังช่วยกันเช็คดูครับ กำลังไล่ระบบดู แต่เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าก่อนที่จะหยุดภารกิจกู้เจ้าDOOSANนี่ ควันมันขาวนะฮะควันขาวเลย ก่อนที่จะยุติการ กู้เจ้าDOOSANนะฮะ ควันขาวเลยฮะ ตื่นเช้ามานี่ยังสตาร์ทไม่ติดครับแต่ถ้าติดเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะ ผมว่าโอกาสที่จะขึ้นอ่ะมีมากเลยนะฮะ มีมากเลยฮะ นี่ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วนะฮะ ใกล้เที่ยงกันแล้ว เจ้าDOOSANคันนี้ยังไม่ขึ้นนะฮะ โอ้โหภาวนาขอให้รถสตาร์ทติด ภาวนาขออย่าให้ฝนตกครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี่มีโปรยปลายนะฝน ตอนนี้อากาศกำลังเริ่มมืดครึ้มแล้วฮะ อ่ะช่วยเอาใจช่วยกันนะครับช่วยส่งแรงใจช่วยเจ้าDOOSANคันนี้ครับ ติดสองรอบแล้วครับคันนี้นี่เป็นรอบที่สองแล้วนะฮะ ที่ติดครับกับการทำงานที่นี่ฮะแถวนี้ฮะ ติดสองรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเช็ครถก่อนว่าสตาร์ทติดไหม จะทำยังไงต่อจะเอาแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามในคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ